สวัสดีครับผมพันเอกนายแพทย์พงศ์ศักดิ์ ตั้งคณาประธานมูลนิธิจิตเป็นผู้ให้ใจเป็นนิพพาน วันนี้เป็นวันบำเพ็ญกุศลศพของคุณพ่อบุญเลิศ ตั้งคณา นะวันนี้เป็นวันที่ 4 ของการจัดงาน คุณพ่อผม ได้ นะละสังขารไป นะเมื่อ วันที่ 31 ตอนตี 2วันที่ 31 ตอนกลางวันเนี่ย คุณพ่อก็ยัง ปกติดีทุกอย่าง ก่อนหน้านี้นะครับ วันหนึ่งเนี่ย คุณพ่อ ไม่ตื่นเรียกไม่ตื่น มาเรียกเท่าไหร่ก็ไม่ตื่น ซึ่งก่อนหน้านี้ก็เรียกไม่ตื่นแต่ตื่นเองเรียกไปเรียกมาก็ตื่น ตื่นมา หลานยังบอกว่าคุณตา เดี๋ยววันนี้จ้าง1,000นะ ไปทานข้าวได้แล้วสายแล้ว นะคุณแม่ก็เลยบอกว่าเอ้างั้นแม่ให้อีก1,000คุณพ่อผมยังบอกว่าถ้าได้อีกสัก1,000ก็น่าจะดี นั่งแซวเลย นะตอนเย็นก็ทานข้าวตามปกติเพราะปกติผมจะซื้อกับข้าวเย็นทุกวัน ถ้าไม่ไปต่างจังหวัดซื้อให้คุณพ่อแล้วก็ไปทานข้าวกับคุณพ่อคุณแม่อยู่แล้วในทุกๆวัน เราทำงี้มาตลอด นะพาคุณพ่อคุณแม่ไปเที่ยวตามที่ต่างๆไปเที่ยวต่างประเทศมาประมาณสัก20ประเทศสำหรับจังหวัดในเมืองไทยนี่ผมว่าเที่ยวเกือบทุกจังหวัด เราก็มีความรู้ก็ทำหน้าที่ของลูกๆวันสำคัญนะทีหนึ่งนะเราก็พากันน้องๆลูกๆและหลานเหลนๆนะไปกราบเท้าคุณพ่อคุณแม่ไปขอพรท่าน วันปีใหม่วันสงกรานต์วันตรุษจีนนะวันเกิดของแต่ละคนวันเกิดคุณพ่อวันเกิดคุณแม่ก็หาโอกาสที่ไปกราบเท้าท่านทุกวัน ก็มีความคุ้นเคยท่านก็ให้พรมาทุกปีทุกปี นะแต่ว่าคราวนี้เนี่ยมันจะแตกต่างจากทุกๆปีที่ผ่านมานะก็คือว่า วันที่ 30เนี่ยท่านไม่ตื่น ท่านไม่ตื่นเราก็เลยพาท่าน ไปโรงพยาบาลเรียกบ่ายโมงแล้วยังไม่ตื่น นะก็เลยคิดว่าน่าจะน้ำตาลในเลือดต่ำหรือเปล่าหรืออะไรต่ำๆแล้วก็เลยพาไปโรงพยาบาล ในขณะที่ไปโรงพยาบาลเนี่ยท่านก็ หมอ บอกว่า คาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยในปอดเนี่ยมันเยอะมาก ต้องใส่ท่อช่วยหายใจ นะต้องสแกนสมองดูว่าสมองมีอะไรผิดปกติหรือเปล่า ไตไม่ทำงานต้องล้างไต ต้องส่งให้คนไข้เข้า ICU ผมบอกว่า ผมไม่ต้องการให้คุณพ่อผมทรมาน ไม่ใส่ท่อช่วยหายใจ นะไม่ล้างไต ไม่สแกนสมองเพราะต้องฉีดยาอะไรต่ออะไรหลายอย่าง แล้วผมนึกสภาพว่าถ้าเบื่อไปอยู่ใน ICU เนี่ยพ่อผมจะว้าเหว นะฮะปกติแล้วเนี่ยก็จะมีคนดูแลตลอดผมก็เลยตัดสินใจผมไม่เข้า ICU ผมเซ็นรับผิดชอบเอง ไปอยู่ห้องพิเศษ ห้องพิเศษเราก็มาประคบอะไรต่างๆคุณพ่อก็ดีครับ นะตื่นมา โบกไม้โบกมือนะเราเจรจาสื่อสารได้กินน้ำผึ้งผสมมะนาวนะท่านก็ดื่มได้นะโทรศัพท์คุยกับหลานที่อยู่อเมริกาก็ยังคุยได้นะยิ้มแย้มแจ่มใสนะหลานอยู่ต่างจังหวัดนะก็คุย นะเหมือนกับปกติทุกอย่างไม่มีอะไรเกิดขึ้น ตอนเย็นๆนะแพทย์แผนไทยบอกว่าต้องปรับสมดุลล้างเท้าอ้าวพ่อลุกนั่งนั่ง แล้วก็มานั่งเก้าอี้ด้วยนะลุกจากเตียงแล้วมานั่งเก้าอี้แล้วก็หลานๆก็ล้างเท้า นะนั่งเองถือเองไม่ต้องประคองอะไรนั่งเอง นะเอาละน้องจะกลับทางใต้เอาโบกไม้โบกมือจะกลับทางใต้เรียบร้อย ผมป้อนไอศกรีมวานิลาให้เพราะคุณพ่อชอบมาก ในขณะที่ป้อนวานิลา ปรากฏว่าท่านก็ทานเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นก็ยังทานด้วยความอร่อยอร่อยเพราะเรารู้ว่าคุณพ่อชอบ ล้างเท้าก็มานอนนอนก็นอนตามปกติไม่มีอะไร ผมอยู่เฝ้าจนกระทั่งฟีดอาหารตอนเที่ยงคืน นะกว่าๆถึงกลับไปบ้านอาบน้ำอาบท่าพอเริ่มนอนสักนิดเดียวหลานบอกว่าคุณพ่อหายใจแผ่วลงแล้วนะ ก็เลยรีบขับรถกลับมาโรงพยาบาล พอมาถึงโรงพยาบาลเนี่ยหัวใจเริ่มชักไม่ค่อยติดละ เราก็ไม่ทำอะไรเพราะบอกแล้วว่าเราจะไม่ปั๊มหัวใจไม่อะไรต่างๆไม่ให้เจ็บปวด เราต้องการให้ท่านไปอย่างปกติทุกๆอย่าง เพราะทุกครั้งเวลาเป็นอะไรปุ๊บหลานสาวถามว่าเป็นไงบ้างคุณตา คุณพ่อจะหันมาทุกครั้งว่าปกติเพราะฉะนั้นคุณพ่อรักษาความปกติเนี่ยตลอดเวลา นะเท่าที่อยู่เราก็อยากให้คุณพ่อไปอย่างปกติเพราะที่ผมศึกษามาเนี่ย เวลาคนเนี่ยละสังขาร ชุดไหนสภาพไหน เวลาเป็นผีก็ไปสภาพนั้น นะซึ่งผมไม่ต้องการให้คุณพ่อผมมีสายอะไรพลุงพลังเต็มหน้าเต็มตาสาย เพราะว่าผมเชื่อว่าคุณพ่อไม่ได้ไปไหน นะท่านละสังขารนี้ท่านไปหาสังขารใหม่ ตอนนี้ท่านเตรียมไปซื้อรถใหม่เหมือนคนอะรถเก่าอะใช้มา92ปีมันไม่ไหวอะ ท่านก็ต้องไปหารถคันใหม่รถคันใหม่จะซื้อได้ดียี่ห้อดีขนาดไหนก็คือว่าบุญเก่าที่ทำมาผมเชื่อว่าบุญคุณพ่อทำมาตลอดทั้งชีวิตคุณพ่อสวดมนต์เช้าเย็นคุณพ่อไปทำบุญนะความชั่วทุกชนิดคุณพ่อไม่ทำเป็นอย่างนี้มานานละนั้นสะสมบุญมาเยอะยังไงเกิดยังไงรถคันใหม่ก็ดีกว่ารถคันเก่าอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นก็ผมก็แสดงความยินดีกับท่านที่พ่อจะได้คันใหม่เราก็มาช่วยกันทำบุญทำทานยกให้ท่านท่านก็จะได้มีเงินไปซื้อรถคันใหม่ที่มันดีๆนะครับไปอยู่ที่ไหนก็ดีๆนะ ผมมีความรู้สึกว่าคุณพ่อไม่ได้จากเราไปไหน ท่านวิญญาณยังอยู่กับเราอย่างน้อย7 วัน นะตอนเย็นผมก็ ชวนคุณพ่อไปทานข้าวเมื่อคืนนี้ไปอ้วนปูดองข้าวต้มอ้วนปูดอง นะสั่งคุณพ่อชอบอ้าวต้มขาไก่เนี่ยนะหอยนางรมนะกุ้งแช่น้ำปลา ก็สั่งที่คุณพ่อชอบแล้วก็ เชิญคุณพ่อไปทานที่นั่นคุณพ่อก็ไปนะไปผมมีความรู้สึกว่าเราสัมผัสได้ว่าคุณพ่อยังอยู่กับเราตลอดเนี่ยในช่วงนี้7 วันเนี่ยมันเป็นช่วงที่คุณพ่อกำลังเลือกสเปคว่าจะซื้อรถสเปคไหน ที่จะใช้คันไหน นะก็ไม่มีอะไรที่น่าเสียใจ ผมอยากให้ทุกคนเข้าใจว่าการที่ คนคนหนึ่งที่ออกไปเพื่อที่ไปหาสังขารใหม่มันไม่ใช่การสูญเสีย ถ้าเราคิดว่าเป็นการสูญเสียเราก็จะเสียใจ แต่ถ้าเบื่อเราบอกว่า เนี่ยคุณพ่อทิ้งรถเก่าจะไปซื้อรถใหม่มันควรจะแสดงความดีใจนะกับท่านเพราะท่านจะไปซื้อรถใหม่มันเหมือนเราได้รถใหม่เราจะไปขึ้นบ้านหลังใหม่เนี่ยเราจะไปเสียใจอะไรตัวนั้นเพราะฉะนั้น นะใครที่มาบอกก็บอกว่าผมไม่ได้เสียใจอะไรนะเพราะว่าทั้งชีวิตผมดูแลท่านเต็มที่ ไม่มีอะไรต้องเสียใจ นะ เราดูแลท่านทุกวันผมไม่ได้ไปต่างจังหวัดผมจะซื้อกับข้าวเดินซื้อกับข้าวอย่างมีความสุขทุกวันเอาไปให้คุณพ่อ แล้วผมก็จะโทรศัพท์ไปถามพ่อวันนี้จะกินอะไรพ่อ คำตอบเหมือนกันทุกครั้งอะไรก็ได้ลูกพ่อกินได้ทั้งนั้น นะอะไรก็ได้ไม่เคยทำอะไรให้เราหนักใจเลยนะยังมีความสุขมากเพราะฉะนั้นบอกน้องๆลูกๆหลานๆเด่นเหลนทุกคนนะว่า ปู่ไม่ได้ไปไหนปู่ยังอยู่กับเราตลอดนะครับทุกคนต้องไม่เสียใจเพราะถ้าเกิดเสียใจเมื่อไหร่คุณปู่จะไม่สบายใจเพราะคุณปู่อยู่กับเราตลอดอยากให้พวกเราอยู่อย่างปกติอยู่อย่างมีความสุขเพราะฉะนั้นนะผมอยากให้ทุกท่านนะครับถ้ายังมีคุณพ่อคุณแม่แล้วเจ็บป่วยดูแลท่านให้ดีนะอะไรที่ไม่จำเป็นจะไปทรมานท่าน เพราะว่าถ้าเกิดท่านวิญญาณหลุดจากหลังสังขารเมื่อไหร่ตอนที่นะที่โครงหักบ้างนะปั๊มหัวใจบ้างนะใส่สายอินุงตุงนางบ้าง ท่านเป็นผีท่านก็ไปภาพนั้นนะครับ แล้วถ้าเกิดนึกเอาเองแล้วกันถ้าเกิดพ่อผมมีสายนี่ห้อยอยู่ไอ้นั่นห้อยอยู่แล้วจะไปกินข้าวข้าวต้มกับผมได้ไงนะครับนะเพราะฉะนั้นอยากให้ท่านไปอยู่ก็ให้สบาย ไปก็ให้ไปอย่างมีความสุข ไปแล้วไปดี ไปเพื่อจะไปซื้อรถคันใหม่รถคันใหม่ย่อมดีกว่ารถคันเก่าอยู่แล้วนะใช้มา92 ปีแล้วนะครับ ก็ถามว่าทุกคนก็ปกติดีทุกอย่างนะครับแล้วเมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วเผานะครับงานพระราชทานเพลิงศพเราก็ทำให้ดีที่สุดที่จะให้ท่านครั้งสุดท้ายในการที่สังขาร แล้วก็เราก็จะเก็บอังคารแล้วลอยอังคาร ก็บอกกับน้องๆหลานๆลูกทุกคนนะลอยอังคารใส่ชุดแดงนะลูก นะใส่ชุดแดงชุดที่มันสวยที่สุดพอเป็นวันส่งวิญญาณพ่อ มันไม่มีอะไรที่จะต้องเศร้าอยู่แล้วพ่อจะได้รถใหม่เฉลิมฉลองใหม่ นะเพราะฉะนั้นในวันอังคาร ก็เลยอยากฝากบอกว่าเราอย่าคิดว่าเป็นการสูญเสีย เป็นการเปลี่ยนสถานะอันหนึ่งเท่านั้นเองเหมือนเปลี่ยนเสื้อเสื้อมันเก่าอ่ะเปลี่ยนเสื้อใหม่สินะครับรถคันเก่าก็เปลี่ยนรถคันใหม่ นี่คือการปกติมันเป็นธรรมของโลกที่ต้องเป็นอย่างนี้อยู่แล้วนี่คือการรู้เท่าทันความเป็นจริงชีวิตก็ไม่เป็นทุกข์ครอบครัวผมก็ไม่เป็นทุกข์ลูกหลานทุกคนก็ไม่เป็นทุกข์เพราะผมบอกให้ไม่ต้องเป็นทุกข์อะไรกับสิ่งเหล่านี้เพราะเราไม่ได้สูญเสียอะไร นะนี่แหละคือการรู้เท่าทันความเป็นจริงรู้ตามความเป็นจริงเนี่ยแหละรู้แจ้งรู้จริงรู้ชัดรู้ให้เข้าใจและชีวิตของเราจะมีความสุขอยู่ตลอดครับ